สสว.เผยผลสำเร็จดัน SMEs ไซส์กลาง เข้าถึงมาตรฐาน พร้อมชูไฮไลท์ เร่งกู้ชีพกลุ่มอุตสาหกรรมท่องเที่ยวด้วยมาตรฐาน Thailand Sure สองพันยี่สิบ สสว.เผยผลสำเร็จพัฒนา SMEs ระดับเติบโตในกลุ่มอุตสาหกรรมสำคัญต่อเศรษฐกิจให้เข้าถึงมาตรฐานเพื่อรองรับตลาดสากล มุ่งสู่ SME Smart Forward พร้อมสร้างศักยภาพเร่งด่วนฟื้นฟูกลุ่มอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ดันมาตรฐาน Thailand Sure สองพันยี่สิบ เสริมความเชื่อมั่นผู้บริโภค คาดสร้างมูลค่าเพิ่มเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า สองพัน ล้านบาท นายวีรพงศ์ศรีมาลัย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเปิดเผยว่า
จริงๆโครงการนี้เป็นการทำงานกับหน่วยร่วมทั้งหมด สิบสี่ หน่วยร่วมนะครับ มันมีทั้งในส่วนของที่เป็นมหาวิทยาลัย แล้วก็ในส่วนของที่เป็นสถาบันเฉพาะทางนะครับยกตัวอย่างเช่น สถาบันสิ่งทอ สถาบันอาหาร สถาบันเหล็กนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จริงๆอาจจะเอ่ยนามไม่ทั้งหมดทั้ง สิบสี่ หน่วย หลักการก็คือว่าจริงๆเราทำงานเพื่อจะต้องการยกระดับผู้ประกอบการนะครับให้มีประสิทธิภาพนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของกระบวนการผลิตนะครับ ลดต้นทุน แล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่าย ผมเล่าอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆถ้าพูดถึง สาม มิติที่สสวพูดถึงอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็คือเราทำงานในเรื่องของการดูเรื่องของตลาดกับช่องทางการจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตัวที่สองจะเป็นเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนจริงๆก็คือวันนี้การทำงานของทั้ง สิบสี่ หน่วยร่วมเนี่ยจะทำใน part ตรงกลางนะครับ ส่วนเรื่องของการเข้าถึงแหล่งทุนนั้นก็คือแปลว่าถ้าท่านเห็นตลาดแล้วมีประสิทธิภาพที่ดีแล้วการผลิตที่ได้มาตรฐานแล้วเนี่ยเรื่องของการเข้าถึงแหล่งทุนนั้นจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการขยายตลาดนั้นในโครงการนี้จริงๆเนี่ยเราเน้นเรื่องของการสร้างประกอบการนะครับให้สามารถมีองค์ความรู้ใหม่ๆที่ไปใช้ในเรื่องของกระบวนการผลิตเพิ่ม productivity นะครับรวมถึงลดต้นทุน ผมยกตัวอย่างในบางโครงการที่ท่านเห็นก็คือว่า สมมติเราเทียบเคียงง่ายๆนะครับว่าถ้าสมมติใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปกติในกระบวนการผลิตหรือทำงานอยู่เนี่ยมีความเสียหายสักร้อยละสามสิบแปลว่าวันนี้องค์ความรู้ที่ให้เทคโนโลยีที่ใส่เข้าไปเพิ่มนะครับแค่ลดในเรื่องของการเสียหายของท่านลงจากร้อยละสามสิบเหลือสักแค่ร้อยละสิบแปลว่าท่านจะมีกำไรส่วนเพิ่มแปลว่าไม่ต้องมีการขาย เพิ่มเติมเลยนะครับแต่ว่าเม็ดเงินที่จะถึง เอส เอ็ม อี ก็มีจำนวนมากโครงการทั้งหมดเนี่ยจะเข้าไปช่วยยกระดับบางอย่างเป็นเรื่องของมาตรฐานนะครับยกตัวอย่างว่าถ้าเราจะขายของสินค้าถ้าออกจาก เอส เอ็ม อี ไซส์เล็กนะครับไปถึงตลาดแค่ในประเทศเนี่ยก็ต้องมีมาตรฐานหลายตัวนะครับแต่ถ้าออกตลาดต่างประเทศเนี่ยก็จะมีมาตรฐานตัวอื่นเข้ามาอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องตั้งแต่พื้นฐานง่ายๆ แกะ จี เอ็ม พี จี เอ็ม พี Codex หรือแม้กระทั่งมาตรฐานที่เป็นเฉพาะทางของแต่ละอุตสาหกรรมนะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้จะเข้าไปช่วยเติมเต็มแล้วก็สร้างให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีตัว standard ที่สามารถเข้าไปแข่งขันได้ทั้งในระดับประเทศและต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้น ตัวหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของการทำงานร่วมวันนี้อาจจะเห็นตัวอย่างบางอันยกตัวอย่างง่ายๆว่า วันนี้พอมีเรื่องของโควิดนะครับ เดิมทีเราอาจจะขายผมยกตัวอย่างถ้าเริ่มจาก การเติบโตของผู้ประกอบการเนี่ยมันมีตั้งแต่เริ่มต้นนะ early stage นะครับโครงการนี้จะเป็นเติบโตนะครับเข้มแข็งคือ regular นะครับส่วนใหญ่ก็ต้องใช้เรื่องของมาตรฐานเข้าไป ถ้าเมื่อก่อนเราขายอยู่ใน แถวๆบ้านพูดง่ายๆคือผู้ประกอบการขายอยู่ตามในพัทยาระยองคือขายในถิ่นเนี่ยสินค้าต่างๆเนี่ยเรื่องของมาตรฐานก็อาจจะไม่ต้องคำนึงเรื่องของ shelf life ผมยกตัวอย่างนะครับบางอย่างเนี่ยเดิมทีถ้าเป็นการดูแลแบบเดิมอาจจะมีอายุสินค้าอยู่สัก เจ็ดวันสิบวันแต่วันนี้ถ้าคุณต้องขายที่มันไปไกลขึ้นคนมาท่องเที่ยวไม่ได้ shelf life เราคงอาจจะได้เป็นเดือนหนึ่งหรืออะไรต่างๆเนี้ยก็ต้องมีเรื่องสถาบันอาหารการพัฒนาต่างๆนี่นี่ยกตัวอย่างเป็นภาพรวมเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการเองจะถูกพัฒนาหลากหลายมิตินะครับนั้นตัวโครงการเองก็จะทำหน้าที่ในการยกระดับจากทั้งหมด สิบสี่ หน่วยงานก็มีลักษณะเฉพาะแตกต่างกันออกไป นอกเหนือจากเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์นะครับวันนี้ถ้าเราพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวซึ่งกำลัง พูดง่ายๆถ้าใครที่รอ นักท่องเที่ยวที่จากต่างชาติเนี่ยตลาดนี้ก็ค่อนข้างจะพูดง่ายๆก็คือโอกาสยังน้อยอยู่นะครับคือมันยังไม่ได้เปิดประเทศการ เดินทางในประเทศเองนะครับตลาดในประเทศเนี่ยก็คือเป็นตัวเริ่มต้นแต่สำคัญที่สุดก็คือทั้งคนเดินทางเองนักท่องเที่ยวเนี่ยต้องการความมั่นใจอันนี้เราก็ทำในส่วนร่วมกับสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับทำเรื่องมาตรฐานที่เรียกว่า Thailand Sure แปลว่าทั้งเรื่องรถเดินทางที่พักต่างๆก็ต้องเป็นเรื่องของมาตรฐานใหม่สังเกตให้เห็นว่าจริงๆทั้ง สิบสี่ โครงการที่เป็น regular นั้นจะเป็นในเรื่องของมาตรฐานการยกระดับในหลากหลายมิตินะครับซึ่งสินค้าแต่ละตัวก็มีความจำเป็นความต้องการไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือคือตัวภาพรวมของโครงการนะครับ
ค่ะ และสำหรับในปีนี้ล่ะคะ แนวทางหรือว่าทิศทางในการช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี มีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้างคะ
ครับก็อย่างที่เมื่อกี้เรียนเบื้องต้นนะครับหลักก็คือเราดูเรื่องตลาดนะครับก็พยายามจะเชื่อมในตลาดที่เปิดได้ก่อนนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับทั้งออนไลน์ออฟไลน์นะครับส่วนเรื่องของการพัฒนาเรื่องมาตรฐานเนี่ยจริงๆเป็นสิ่งสำคัญเหมือนที่เมื่อสักครู่อาจจะพูดถึงว่าบางทีผู้ประกอบการเนี่ย อาจจะยังนึกไม่ออกนะครับหลายท่านจะนึกไม่ออกว่า ธุรกิจของท่านขาดอะไรนั้นการที่เราใช้หน่วยร่วมนะครับท่านสามารถเข้าถึงการบริการตรงนี้ได้ถ้าอาจจะปรับเปลี่ยนเรื่องง่ายๆนะครับแต่ท่านจะมีกำไรส่วนเพิ่มได้ก่อนนะครับยังไม่พูดถึงเรื่องของตลาดที่จะต้องเริ่มค่อยๆฟื้นตัวนะครับเพราะฉะนั้นสสวเองก็จะพยายามจะเดินในสามมิติเมื่อสักครู่ก็คือเรื่องของตลาด ให้เข้าถึงได้สองเรื่องของมาตรฐาน นะครับแล้วก็ สองเรื่องมาตรฐานสามก็คือในเรื่องของการเข้าถึงแหล่งทุนนะครับย้ำก็คือว่าถ้าท่านเห็นตลาดท่านเห็นโอกาสเรื่องของการเข้าถึงแหล่งทุนไม่ใช่เรื่องยากนะครับเพราะว่าถ้าท่านเข้าถึงแหล่งทุนแล้วธุรกิจท่านยังปรับตัวไม่ได้นึกไม่ออกเนี่ย แป๊บเดียวเงินที่ท่านมีอยู่หรือเข้าถึงแหล่งทุนได้ไปเนี่ยมันก็จะถูกใช้หมดละในเวลาอันสั้นนะครับเพราะฉะนั้น จริงๆสสวอยากเชิญชวนว่าบางครั้งเนี่ยองค์ความรู้ที่อาจจะฟังเป็นเรื่องธรรมดานะครับบางคนพูดบ่อยมากเรื่องการค้าขายออนไลน์เรื่องอะไรต่างๆพวกนี้ ผมจะเรียนว่าในบางคลาสเนี่ยสมมติในร้อยคนเนี่ยจริงๆบางคนเนี่ยสามารถยกระดับจากตัวเองเนี่ยเดือนสองสามหมื่นเนี่ยขยับเป็นหลักล้านก็มีแปลว่าใน รอบเดียวกันนะครับสำคัญที่สุดก็คือเมื่อคุณเติมเต็มความรู้เข้าไปบางอย่างนะครับแล้วก็ลองเปิดมิติดูใหม่สสวก็พยายามจะเสริมตรงนี้เข้าไปให้ก่อนนะครับผู้ประกอบการอาจจะได้เห็นโอกาสในการปรับตัวนะครับอันนี้ก็จะจะเป็นแผนในระยะสั้นที่จะสามารถฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับ
ค่ะและสำหรับผลงานที่น่าสนใจในปีนี้มีอะไรบ้างคะท่าน
จริงๆตัวหลักๆเลยผมกำลังคิดว่าที่เห็นอยู่นะครับ สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพและต้นทุน เมื่อกี้อาจจะยกตัวอย่าง ปกติครับบางทีเรา พวกผู้ประกอบการนะครับสมมติตากกุ้งแห้งปลาอะไรผมยกตัวอย่างบางอันนะครับ เวลาเขาตากเนี่ยก็ใช้ดูแดดใช่ไหมตากหนึ่งแดดสองแดดเนี่ยแต่ความชื้นเนี่ยดูด้วยตามันไม่มีทางรู้เพราะฉะนั้นการต้องใช้เครื่องมือ ไอ โอ ที เข้าไปเนี่ยถึงจะบอกว่าความชื้นตอนนี้ลดลงถึงจุดที่เก็บได้ปลอดภัยแล้วหรือยังลองนึกภาพบางทีเราตากแล้วก็ดูไม่ออกนะว่าแดดมันร้อนมากร้อนน้อยเพราะฉะนั้นถ้าความชื้นยังอยู่ในสินค้าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาจจะทำให้มาตรฐาน แย่ลงนะครับเกิดเชื้อรามีเชื้ออะไรต่างๆนั้นบางทีเนี่ยการใช้ความสามารถของคนแบบปกติอาจจะมองไม่เห็นหรือในบางที่นี่ผมยกแบบพื้นฐานยังไม่ ยกตัวสูงเลยครับเอาแค่ทำพวก เครื่องปั้นดินเผานะครับเวลาคุณเข้าไปอบแบบภูมิปัญญาหรือเทคโนโลยีแบบเดิมนะครับอาจจะมีการแตกหักผมพูดง่ายๆคือพอให้อุณหภูมิไม่เหมาะเวลาไม่ไม่สอดคล้องเนี่ย ที่ผมบอกถ้าเสียหายสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าท่านใส่วัตถุดิบเข้าไปร้อยท่านก็เสียสามสิบก็เหลือของขายอยู่แค่เจ็ดสิบแต่ถ้ามีเรื่องเทคโนโลยีมีองค์ความรู้นะครับจากมหาวิทยาลัยเอ่ยจากหน่วยที่มีความชำนาญการใช้อุณหภูมิที่เหมาะสมการใช้ส่วนผสมที่ดีเนี่ย ไอ้จากการเสีย ถึงสามสิบเนี่ยอาจจะเหลืออยู่เสียแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าคุณก็จะ save ส่วนต่างได้อันนี้แค่ยกตัวอย่างให้เห็นในในฐานแบบพื้นฐานส่วนตัวที่ยกระดับเป็นสูงขึ้นไปนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของมาตรฐานของชิ้นส่วนถ้าอย่างดูของเหล็กอย่างเงี้ยครับนะครับบางทีชิ้นส่วนเนี่ยต้นทางเนี่ย เอส เอ็ม อี เป็นต้นทางหมด เป็นเช่นปั๊มบานพับเอยกลึงอะไรต่างๆเนี่ยไอ้ของพวกนี้อาจจะเป็นองค์ประกอบในบานพับประตูเก้าอี้โต๊ะนะครับเพราะฉะนั้นตัวมาตรฐานเนี่ยบางทีถ้า ท่านใช้แรงเอยอะไรต่างๆที่มันไม่เหมาะสมเนี่ย ไอ้วัสดุนี้มันก็ไม่มีคุณภาพผมยกตัวอย่างว่าถ้าวัสดุต้นทางถ้าไม่มีคุณภาพท่านไปประกอบเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เป็นอะไรก็แล้วแต่พอขายไปจะเข้าตลาดในประเทศต่างประเทศก็กลายเป็นสินค้าไม่มีคุณภาพนั้นพอสินค้า มีคุณภาพกับคุณภาพต่างกันเนี่ยราคาก็ต่างกันนั้นเราทำเรื่องขององค์ความรู้เนี่ยใส่เข้าไปเพื่อให้ standard ของสินค้ามันถูกยกระดับขึ้นคุณก็จะได้มาตรฐานที่สูงขึ้นขยายตลาดขายอะไรสินค้าที่เป็นเกรดที่ดีขึ้นอันนี้คือยกตัวอย่างในบางให้พอเห็นภาพนะครับเพราะว่าในรายละเอียดปลีกย่อยมันต่างกันหมดเลยทั้งของกินของใช้อุปกรณ์อะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็จริงๆต้องเรียนสื่อมวลชนว่าลองเดินดูแล้วก็ในแต่ละส่วนส่วนบางเรื่องนะครับ ถ้าเป็นอย่างง่ายอย่างเช่นพวกช่วยสร้างจุดขายสินค้าถ้าไปตลาดบางประเภทนะครับอาจจะต้องการเรื่อง nutrition ถูกไหมครับกินแล้วมีส่วนผสมอะไรต่างๆบ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องของการทำเรื่องฉลากเรื่องมาตรฐานนะครับก็มีหลากหลายมีหลากหลายแต่มูลค่ารวมเนี่ยในทั้งหมดสิบสี่ตัวรอบเนี่ยเราทำแล้วน่าจะสร้างมูลค่ารวมได้เกือบ สองพัน ล้านนะครับ
สุดท้ายท่านอยากฝากถึงอะไรกับผู้ประกอบการหน้าใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นและอยากเข้าร่วมโครงการบ้างคะ
ครับ จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าหัวใจสำคัญของการเป็นผู้ประกอบการนะครับ คือบางทีหลายท่านคิดแล้วนะครับ แต่สำคัญที่สุดผมคิดว่าคุณต้องลงมือทำนะครับ แล้วระหว่างที่ลงมือทำเนี่ยมันจะเจอปัญหาเจออุปสรรคนะครับ ก็ให้นึกถึงสสว ซึ่งเรามีทั้งหน่วยร่วมมีพันธมิตรภาคีเครือข่าย คุณทำบางเรื่องไปคุณติดขัดสมมติผมยกตัวอย่างเนี้ย ผลิตไปแตกหักเสียหายเยอะนะครับ บางทีก็ต้องไปนึกอะไรไม่ออกนะครับ ผมคิดว่าสำคัญที่สุดลงมือทำปัญหาที่เกิดขึ้นมันมีส่วนที่จะส่งเสริมแก้ไขได้นะครับ แล้วก็พยายาม เปิดกว้างนะครับ เพราะบางทีถ้าเราคิดว่าเราอยู่ในอุตสาหกรรมนั้นแล้ว เราคิดว่าเราน่าจะรู้จักหมดแล้ว แต่ความเป็นจริงเราอาจจะยังขาดบางอย่างอยู่นะครับ ในยุคนี้จริงๆต้องฝากผู้ประกอบการในเรื่องของการ ขยายองค์ความรู้นะครับ เพื่อจะเอาไปต่อยอดแล้วก็ทำให้ธุรกิจสามารถเดินได้นะครับ ส่วนเรื่องสภาวะที่สองก็คือสถานะเศรษฐกิจกับ ยุคนี้นะครับจริงๆอยากจะฝากเรื่องของการมองวิกฤตให้เป็นโอกาส เพราะว่าวันนี้เราก็จะเห็นตัวอย่าง ในหลากหลายนะครับที่เปลี่ยนธุรกิจ transform ตัวเองนะครับ อย่าไปยึดติดอยู่กับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่เดิมนะครับ อาจจะต้องมองโอกาสใหม่ๆนะครับ สสวก็มีเรื่อง success case บางส่วนในช่วงที่ผ่านมา ก็คิดว่าสักเดือนตุลาคมผมจะพยายามทยอยออกมาให้เห็นเป็นกำลังใจกันว่าในช่วงวิกฤตเองก็มีคนที่ได้โอกาส อยู่นะครับ ไม่ใช่ว่ามีแต่คนที่เสียโอกาสและมีปัญหาตลอดเวลา ก็อยากให้เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับ แล้วก็ติดขัดยังไงก็ติดต่อประสานงานมาทางที่สสวครับ
เรียบร้อยคุณน้องขอบคุณมากเลยพรุ่งนี้เจอ